ทุกท่านนะฮะวันนี้ก็พบ
หน้าหม้อ
cut cut
กับ
ปีหน้าหอ
เอาไหม
เอาทำไม
กล้องพร้อม
พิธีกรปีหน้าหอ
3
ฟัง cut
ปีหน้าหอ
คัดโพ่มึงสิคัดแล้วจะเล่นได้ไงล่ะคัดแล้วอ่ะ
Action
แฟชั่นสิ
Action
อ้าว3 4สวัสดีครับทุกคนนะฮะ
Cut
ผมปี
กูไม่เล่นแล้ว
ผมชื่อปี ผมชื่อปีหน้าหอ
เอา Action
สวัสดีทุกคนนะครับทุกท่านเลยว่ะ นี่ครับผมเป็นเจ้าเดิมนะครับปอนะครับกับรายการคอคนคนรักรถนะครับผมจะพาทุกคนไปรักรถทั่วประเทศนะครับ
ปอหน้าปี
วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับรถ ยี่ห้อมาสด้านะครับ
ดาวหอ
อองฟอน
เปล่ามันเป็นบายฟอร์ดครับผม
โอ้โหไม่บาย
เป็นรถของพี่มีนนะครับ พวงมาลัยนี่ครับ
อะไร
5ระดับครับผม
มีอะไรบ้างอธิบาย
นี่ครับเกียร์หนึ่ง เดี๋ยวจะไม่เห็นกันเดี๋ยวจะเข้าไปดู
บุญ บุญ
เอ้าไอ้เจนเฮ้ย
ไอ้เจน
เฮ้ยไหนดูดิ
มันยิ่งมีน้อย
เฮ้ยไหนดูดิ
มันยิ่งมีน้อยอยู่เจน
เห็นกูเล่นอยากเล่นไหม
เฮ้สแคสใหญ่เลย
ของใครอ่ะ
ผมไม่มี
เฮ้ยสวยแล้วเว้ย มึงก็วางไว้ใต้ล่างดิ
เอาไอ้เหี้ยขารถต่อเร็ว เอาแล้ว
ไว้หักอ่ะไหน
ไอ้ปอโฆษณา
วันนี้ครับ
ไหนเอาพันพันอีก
เล่าไหม
นี่ครับ
อันหนึ่งอยู่ไหน
นี่ครับยี่ห้อนี้นะครับ คุ้นเคยกันดีครับกับหงทองนะครับผม เป็นน้องใหม่ของแม่โขงนะฮะ
ไหน
รสชาติ
โชว์ข้างในดิ ก็หาว่าไม่มี
ยิ่งสักยิ่งสักยิ่งอยาก
เอามานี่
องลงก่อน
มานี่กู เอา present หน่อย
แหมเหล้าขวดนี้นะ ใส่เห่าดงไปเนี่ย แหมอร่อยเชียวคุณการจะบอกให้เนี่ยไม่ต้องไปซื้อไกลเลยนะเหล้าไทยเนี่ยดีดีกว่าเมืองนอกอีก
อะไรกินได้ก็กินกินไม่ได้ก็โยนทิ้งไป
แหม กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็โยนทิ้งไปเนี่ยอย่างกินกับน้ำเปล่านะการจะบอกอะไรให้เนี่ยแหมเปรี้ยวปากเชียวคุณแหมเดี๋ยวว่าสักกึ๊บไหม แหม
เฮ้ยถ้าเราเปิดไปเลยกินไปพี่มีจะสงสัยเฮ้ยเหล้าหายไปไหนวะ ใช่ไหม
เอาเจนมาให้นี่ทำไมล่ะ
อ่ะ
เหล้านี่นะครับมันเป็นเหล้า
เฮ้ยถือดิ เสียภาพโพสหมด
มันเป็นเหล้าพิเศษนะครับผมถ้าใครจับต้องขวดไปจะเมาทันทีครับไม่ต้องกินไม่เชื่อจับให้ดู มองหน้าเอาใหม่วะ อ้าวไปส่งไป ตามมุกเลย อ้าวเหล้าวิเศษจับแล้วเมาเร็ว อ้าว จับเมาเมาสิเมา
เดี๋ยวไม่เมา
โอ้โห โชว์ของแปลก
ตายจับแล้ว
เมาไหมครับ
เมาแบบนิ่งผมเมาแล้วผมไม่ค่อยพูด
เมาไหม
ไม่เห็นเป็นเฮียเลย หวย
โอ้ยเทปไอ้สัตว์
เฮ้ย ให้เจนนี่
เดินเมาดิหลับหลับครับ
หลับหลับ
อ๋อเอามานี่เอามานี่มานี่มานี่เอานี่
จับดิให้อ้าวเดี๋ยวกูถือกล้องให้ อ้าว
จับแล้ว
เราวิเศษจับแล้วเมาได้
ไหน
ให้ตะบูมถือ เอาตะบูมให้ตะบูมส่งให้ตะบูมไหม
ผมเมาแล้วหลับครับ
อ่ะตะบูมจับเมาไหม
เมาไม่ขับหลับดีกว่า
เอ๊ะ
เว้ย
คิดว่านี่
ถ้าหักมาสวย
เทปครับสายาตีหิตครับผม
เฮ้ยเขย่าไหม เขย่าไหม
มันหลับ
นี่ไอ้นี่ยังไม่ทันจะกินเลยหลับเมานอนไปแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ยานอนหลับ
อันนี้เขาเรียกว่าปัญญาอ่อนนะ
ไม่ใช่ยานอนหลับ
ชิง หืมตะเหลอหน้าเต็มจอยนะ
เฮ้ย แล้วเราจะไปซื้ออันนี้ที่ไหนอะครีมอะ
ไอ้ป๋อขายรถต่อไป
ไม่เอาละเลิกได้ละ
ครีมมีไหมเฮ้ยพี่บอกว่าเดินไปดูครีมร้าน